โครงการวิจัยเรื่องการศึกษาและพัฒนาชุดต้นแบบชุดเชื่อมต่อระบบการสื่อสารต่างเครือข่ายสำหรับชุดวิทยุที่มีความถี่และเข้ารหัสต่างกัน โดยกรมการทหารสื่อสารเป็นหน่วยดำเนินโครงการได้รับทุนอุดหนุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพบก การดำเนินโครงการในห้วงที่ผ่านมาทำการทดสอบชุดต้นแบบในหน่วยทหารที่มีการใช้งานระบบชุดวิทยุที่มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันและความเร่งด่วนในการปฏิบัติงานร่วมกับกองกำลังทหารนานาชาติดังต่อไปนี้ หนึ่ง กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เป็นหน่วยที่มีการใช้งานรถสายพานลำเลียงพลแบบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม มียุทโธปกรณ์ชุดวิทยุสื่อสารแบบ ซี เอ็น อาร์ เก้าร้อย เป็นยุทโธปกรณ์สื่อสารหลักทำการออกแบบเชื่อมต่อระบบชุดวิทยุซิงกาซึ่งเป็นยุทโธปกรณ์สายสื่อสารหลักของรถยานเกราะล้อยางแบบสไตเกอร์อันเป็นยุทโธปกรณ์สำคัญของกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบสองทำการทดสอบในพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา สอง กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์ มีการใช้งานรถสายพานลำเลียงพลแบบ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม เช่นเดียวกับกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทำการทดสอบระบบการเชื่อมต่อระหว่างชุดวิทยุ ซี เอ็น อาร์ เก้าร้อย และชุดวิทยุซิงกาประกอบการเพิ่มเติมระบบโทรศัพท์ห้าตัวกองทัพบกทำการทดสอบในพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว สาม กองทัพภาคที่สองเป็นหน่วยงานหลักในการรับผิดชอบในการฝึกผสมคอปลาโกปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยทำการทดสอบกับกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่สาม กองพลทหารราบที่สาม ทำการทดสอบจากชุดวิทยุ ซี เอ็น อาร์ เก้าร้อย ซึ่งเป็นย่านความถี่แบบ เอฟ เอ็ม และทำการติดตั้งเชื่อมต่อกับระบบชุดวิทยุ เอช เอฟ หกพัน ซึ่งเป็นชุดวิทยุย่าน เอ เอ็ม ที่มีคุณลักษณะที่แตกต่างกัน โดยทำการทดสอบในพื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สอง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ผลการทดสอบทั้งสามพื้นที่ในการทดสอบจะแสดงให้เห็นได้ว่าชุดระบบต้นแบบจะสามารถทำการเชื่อมต่อระบบชุดวิทยุที่มีความถี่และฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกันและรองรับการทำงานทั้งสามโหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดเคลียร์หรือโหมดเข้ารหัสและโหมดความถี่ก้าวกระโดดได้อย่างครอบคลุม
อ่าต่อไปจะเป็นการทดสอบในโหมด sec ระหว่างวิทยุ SINCGARS นะครับ วี อาร์ ซี เก้าสิบเอ็ด อี เนี่ยที่อยู่ในรถ Stryker นะครับกับชุดวิทยุ ซี เอ็น อาร์ เก้าร้อย ซึ่ง อ่าอันนี้มาจำลองเป็นชุด พี อาร์ ซี เก้าสามศูนย์ แทนนะครับ อ่าโดยเชื่อมต่อกับ Interconnect ซึ่งวิทยุ พี อาร์ ซี เก้าสามศูนย์ เนี่ยใช้โหมด sec นะครับซึ่งเราเราทดสอบ Hopping ไปแล้วทั้งคู่ก็ติดต่อได้ อันนี้เราจะทดสอบในโหมด sec นะครับเดี๋ยวจะลองสัญญาณเรียกมา อ่าโดยผ่านระบบ Interconnect นะครับ
เก้าศูนย์ทดสอบเรียกจากเครื่องจ่าแฮร์ริสไปยังชาลีไลน์
อ่าข้างหลังจะเขียนว่า ซี ที นั่นคือ Ciphertext เป็นโหมด Single Channel แล้วเข้ารหัสนะครับ Ciphertext ต่อไปจะเปลี่ยนเป็น เอ เจ ลองเรียก
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองสองสามสี่ห้า
สามารถรองรับในการส่งสัญญาณได้ระยะทาง สามถึงห้า กิโลเมตร แบบ Line of Sight ซึ่งเป็นระยะทางที่เป็นไปตามคุณลักษณะของชุดวิทยุดังกล่าว จากการทดสอบดังกล่าว สามารถส่งคลื่นสัญญาณชุดวิทยุเพิ่มเติมจากระบบวิทยุและระบบโทรศัพท์ ห้า ตัวภายในกองทัพบกให้กับหน่วยทหารระดับกรมดำเนินกลยุทธ์ขึ้นไป พร้อมทั้งสามารถบูรณาการข่ายการสื่อสารร่วมกับข่ายสื่อสารภาคพลเรือน เพื่อตอบสนองกับภารกิจต่อไปของอนาคตได้